โอ้โหไฟไหม้ครับ ไฟไหม้รถครับ ใครทำอะไรข้างหลังครับไฟไหม้ เอามันคือไหม้พี่ เอามันคือไหม้
โอ้ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้นก่อนปีใหม่
ไม่เออ ไม่มันไหม้แต่หง
เล็กยังไงจอย
โอ้ไหม้แต่เช้ากูน่ะ บ่ แม่ยายดวงอยู่บ่ได้ละยายดวง โอ้ยมันก็ น้ำแห้งซ้ำเก่าละ แม่ยายดวงอยู่บ่ได้เลยวะ เขาจะไปจับไว้อย่าง ก็ปิดได้ไหม นึกว่าไฟไหม้รถบัส ฮะ
เอาแทงนี่ถือไหมบ่ เอารถมันยกออกเลยนะ เนี่ยรถมันยกออกรถมันยกเลย ยกเลย มันหมดที่มันควันตีอยู่ข้างนั้นเลย
ได้อะไรอีก ขั้นไหน ได้โบเต้อีก
มึงว่างอะไรกี่ เอารถยกมาไป
แม่แสดงว่าไม่โดนครับตัวนี้ไหม
นั่น ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง เมืองเลขคันนี้ด้วย
มึงกันนะมึงกันนะ
หัวนี่ รถส้วมคอยซื้อมาแต่สมัย บักโดดแล้วได้นี่รถส้วมซื้อมาแต่ร้อยเอ็ด
รวม
เออ เออ เป็นหัวรถตู้นะครับ หัวรถตู้แปลงมาเป็นหัว เนี่ยเป็นตัวหลังคาสูง หัวบัดดี้ ถึกบอกมั้ง
มันล่มคอมันอยู่นอก พูดไม่เห็นว่าแดงจริงๆ
ล่มลงไปเลย
หืม
ล่มลงมาเลย ว่ามันส่วนหัวนี่
ก็อยู่หมู่พวกอะไรอีกเลย
ว่ามันส่วนนี้เลย
จนลงมาตัว
ชนนี้ไปใช้ก็ดับก่อนแล้วเนาะ
เออก็ส่วนมัน
กลางเลยครับ
กลางเลย
39ไอ้ที่ต่อนะ39
ฮะ
39ที่ต่อรู้ว่าอยู่กับ
39
ประมาณนี้39
ไอเสียงมันระเบิดวะฮะกระจกตัวนี้บ่ระเบิด โอ้โห วางไว้ก่อนหมดก่อน ประตูเนี่ยขายได้อยู่เด่น ตู้ นั่นน่ะไปไว้กองน้ำอยู่ฮะน่ะนายกองน้ำอยู่ว่างไงข้างของเล็กอ่ะ
หมดดี
แม่ มอดีเด้คอยบริมาเบิ่งเด้ข้างหลัง
ไม่เงี้ยได้หลวง
โอ้ยใหม่คันนี้แหละนี่
ข้างในเขาว่าไงล่ะมันติดอีกโหทั้ง
ฮะ เบิ่งเด้อใหม่คันนี้บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยเรียกรถดับเพลิงมาเด้ พูดพี่ข้างในพูดพี่ ทอดตัวนั้นเนาะถุงมือใส่กดเนาะฉีดจืดจืดจืดเข้าไปเนาะ
ใส่เห็นบ่งัดไม้ งัดไม้
โอ้กดมันก็แห้งตัวละ มันก็ถึก
ตัวหนามันใส่ไม้นี่แม่นหมดเลยงัด
เพียงอย่างเดียวนะเจ้า ฮะโอ้ยใส่ตัวน่ะนั่นไหนวะ พองเลยเห็นบ่นั่น ขาหน้าจะเปลี่ยนกันเลยพี่
เราอยู่ใต้ไม้ไม้
บ่ได้เนี่ยมันก็เกี่ยวนี่ตัดอันนี้แล้วบ่ได้หันมานี่
พี่ไม่พวกนี้มันดอกเรามันเลย
หมายว่าต้องมา
โอ้เจ้าสีแต่ใส่วังเก่าเนาะ
โอ้มัน
ก็ เฮ็ดให้มันสงบทางพี่ก่อนนะเนาะ ไปเป็นหน่วยดับเพลิงบ่ได้เลยเจ้า โอ้ขาหน้าคือจับมันนะ พี่มาดับทางนี้มันควันใส่เฮือนเพิ่นนี่ไหม มันก็หาบ่พอตัวเนาะ นี่แม่ควันห่วยๆอยู่นี่ไหม โอ้ เจ้าสิให้มันเย็นเลยมันก็บ่ได้ดิ โอ้ใจสิขาด หน่วยดับเพลิง <laughs> เอา น็อตก็ว่าเอามาไว้ไกลกองน้ำนี่วะ นี่ฮะเทราดปูนหมดแล้วครับ ตกใจหมดนึกว่ารถไหม้ไฟ ไฟไหม้ <laughs> รถบัส เอ้า ให้ยังควันห่วยๆอยู่ เอ้าไม่เห็นเบิดรถ ใช่ไหมพี่ ฮะ มาลาเสียบเขาหั่นน่ะ มาปล่อยมันไหม้เบิดเลยมันยังไม่ได้ฉีกบ่ ฮะ ว่ามันช็อตหรอบ่พี่ มันบ่กล้าไหม้เล็กหรอก ถ้าตู้เชื่อมเขาคือเป็นสิ